Dek-Eng วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้การใช้ do you กับ are you ทั้งสองแบบนี้นะคะใช้ต่างกันยังไงมาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ do you นะคะ Do you จะตามด้วยกริยาไม่ผันค่ะ กริยาไม่ผันก็คือกริยาที่ไม่มีการผันตามประธาน ไม่มีการเปลี่ยนรูปตาม tense นะคะ ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์นะคะ กริยาไม่ผันก็คือไม่ต้องเติม s หรือ es ไม่มีการเปลี่ยนรูปตาม tense เป็นช่อง 2 หรือว่าช่อง 3 นะคะ จะเป็นรูปเพียวๆ ไม่เติมอะไรเลยค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น Do you have a good idea? คุณมีความคิดดีๆไหม Do you ตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ ในที่นี้ก็คือ have. Do you have a good idea? คุณมีความคิดดีๆไหม Do you like to read Japanese comics? คุณชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นไหม Do you ตามด้วยกริยาไม่ผันก็คือคำว่า like แต่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะที่ไม่ใช่ I กับ you เช่น he, she, it หรือว่าคนคนเดียวสิ่งเดียวนะคะ จะขึ้นต้นประโยคเป็น does นะคะ ในประโยคคำถามที่เป็น yes no question ถามว่าใช่ไหมหรือเปล่านะคะ ตัวอย่างเช่น Does he have any brothers? เขามีพี่ชายหรือว่าน้องชายบ้างไหม Does he have นะคะ Does he ประธานเป็น he นะคะ ดังนั้นจะใช้เป็น does นะคะ จะไม่ใช้เป็น do ค่ะ Does he have any brothers? เขามีพี่ชายน้องชายบ้างไหม Does he want to be an actor? เขาอยากเป็นนักแสดงใช่ไหม Does he ตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะคำว่า want ที่แปลว่าอยากนะคะ หรือว่าต้องการ จะใช้เป็นรูปของกริยาไม่ผันนะคะ แม้ว่าประธานตรงนี้นะคะจะเป็นเอกพจน์นะคะ เป็น he, does he จะตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ การใช้ do does ในการขึ้นต้นประโยคคำถามนะคะ จะเป็นการถามว่าไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะคะ เป็นการตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ทีนี้เรามาดู are you กันบ้างค่ะ Are you สามารถตามได้หลายอย่างเลยนะคะ Are you สามารถตามด้วย verb ing นะคะ แบบที่ 1 นะคะ จะแปลว่า คุณกำลังจุดๆๆอยู่หรือเปล่า เช่น Are you having lunch? คุณกำลังทานอาหารกลางวันอยู่หรือเปล่า จะแปลว่ากำลังจุดๆๆอยู่หรือเปล่านะคะ Are you waiting for someone? คุณกำลังรอใครบางคนอยู่ใช่ไหม Are you ตามด้วย verb ing นะคะ จะแปลว่าคุณกำลังจุดๆๆอยู่หรือเปล่า แบบที่ 2 นะคะ Are you ตามด้วยกริยาเติม ing นะคะ นอกจากจะแปลว่าคุณกำลังจุดๆๆอยู่หรือเปล่า ก็ยังแปลว่าคุณจะจุดๆๆหรือเปล่านะคะ เป็นการถามถึงอนาคตอันใกล้นะคะ ตัวอย่างเช่น Are you going to help her? คุณจะช่วยหล่อนหรือเปล่า Are you shopping with Ginny this weekend? คุณจะไปช้อปปิ้งกับจินนี่สุดสัปดาห์นี้ใช่ไหม Are you ตามด้วยกริยาเติม ing นะคะ นอกจากจะแปลว่าคุณกำลังจุดๆๆอยู่หรือเปล่า ก็ยังแปลว่าคุณจะจุดๆๆหรือเปล่านะคะ เป็นการถามถึงอนาคตอันใกล้นะคะ ต่อไปนะคะ Are you ยังสามารถตามด้วยคำนามได้ด้วยค่ะ จะแปลว่าคุณเป็นจุดๆๆหรือเปล่า เช่น Are you a doctor? คุณเป็นหมอหรือเปล่า Are you his son? คุณเป็นลูกชายของเขาใช่ไหม Are you นะคะ สามารถตามด้วย adjective นะคะ หรือว่าคำคุณศัพท์ได้ด้วยค่ะ คำคุณศัพท์ก็คือคำที่เอาไว้ใช้ขยายคำนามนะคะ เช่นการบอกลักษณะต่างๆนะคะ ความรู้สึก ตัวอย่างเช่น Are you happy? คุณมีความสุขหรือเปล่า Are you ตามด้วย adjective นะคะ Happy. Are you happy? Are you hungry? คุณหิวหรือเปล่า คำว่า hungry เป็น adjective นะคะ แปลว่าหิว จะใช้เป็น Are you hungry? จะไม่ใช้เป็น Do you hungry นะคะ Do you จะตามด้วยกริยานะคะ แต่ถ้า are you ตามได้หลายแบบเลยค่ะ สามารถตามด้วย adjective ได้ด้วยนะคะ Are you สามารถตามด้วย preposition ได้ด้วยนะคะ ก็คือคำบุพบทนั่นเอง Are you at home? คุณอยู่ที่บ้านหรือเปล่า คำว่า at เป็น preposition นะคะ เป็นคำบุพบท Are you at home? คุณอยู่ที่บ้านหรือเปล่า เป็น preposition ที่บอกตำแหน่งนะคะ Are you from China? คุณมาจากประเทศจีนหรือเปล่า คุณมาจากประเทศจีนใช่ไหม คำว่า from เป็น preposition นะคะ หรือว่าคำบุพบทค่ะ จะไม่ถามเป็น Do you from China แบบนี้นะคะ ถ้าจะถามเป็น do you จะต้องใช้เป็น Do you come from China แบบนี้นะคะ จะต้องมีคำกริยาก็คือคำว่า come นะคะ Are you นะคะ ยังสามารถตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ได้ด้วยนะคะ จะเป็นรูปของ passive voice ค่ะ ก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ ตัวอย่างเช่น Are you promoted? คุณได้รับการเลื่อนขั้นใช่ไหม Are you forced to go to school? คุณถูกบังคับให้ไปโรงเรียนใช่ไหม Are you ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ จะแปลว่า คุณถูกจุดๆๆใช่ไหม Are you promoted ก็คือคุณได้ถูกเลื่อนขั้นนั่นเองค่ะ หรือจะแปลให้ดูดีก็คือคุณได้รับการเลื่อนขั้นใช่ไหม ทีนี้ลองมาฝึกกันนะคะ ช่องว่างตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็น are you หรือว่าจะเป็น do you ใครรู้คำตอบคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ